สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ที่ในตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้บริการมากว่า หนึ่งร้อย วันแล้ว แต่จากวันแรกที่เปิดให้บริการมาจนถึงวันนี้หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมนะครับว่ากระแสของเกมเนี่ยมัน drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เอาจริงๆอาจจะเร็วไปซะด้วยซ้ำไปนะครับทำให้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่ามันเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันครับ ทุกคนผม MARK BREAKER เองนะ สงสัยจังเวลาที่เพื่อนๆเล่นเกม Wuthering Waves และอยากจะเติม Lunite บัตรรายเดือนหรือ Battle Pass เติมที่ไหนกันครับ ถ้ายังไม่มีร้านประจำ ผมแนะนำเป็น Elastic Shop ร้านที่ลดค่าเติมลงได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยไร้การ refund อย่างแน่นอน สนใจใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ at Elastic Shop มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ ที่น่าจะสร้างปัญหาให้กับ Wuthering Waves เนี่ยไม่น้อยเลย นั่นก็คือคอนเซปต์ของเกม แล้วก็ Storyline โดย Wuthering Waves เนี่ยจะมี setting อยู่ในโลกอนาคตนะครับ ที่ได้เล่าว่าต้องเผชิญกับหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่ก็กวาดล้างเอามนุษยชาติเนี่ยไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่เหตุการณ์เนี่ยมันก็ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านั้น เพราะหลังจากหายนะครั้งนั้นเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดมากมายเนี่ยเกิดขึ้นทั่วทุกพื้นที่เลยเหล่ามนุษยชาติเนี่ยต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะครับก่อนที่จะปรับตัวหรือฟื้นอารยธรรมของตัวเองขึ้นมาไปพร้อมๆกับการอยู่ร่วมกับเหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยให้ได้ ซึ่งนั่นนะครับก็เท่ากับว่าไทม์ไลน์ที่เรากำลังเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ห่างไกลจากปรากฏการณ์กวาดล้างมนุษยชาติเนี่ยมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควร ดังนั้นการที่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ดูจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไร แต่สิ่งที่ดูน่าจะขัดใจผู้เล่นบางกลุ่มนะครับนั่นก็คือในเรื่องของโลกอนาคตนั่นเอง คิดเหมือนกันไหมครับว่ามันดูไม่ค่อยเป็นโลกอนาคตสักเท่าไหร่ คือจริงอยู่ครับว่าโลกของ Wuthering Waves ที่เราเล่นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งผ่านเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายมา เพราะฉะนั้นนะครับอารยธรรมรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะเสียหายค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยทีเดียว แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราอ้างอิงตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยในทุกครั้งที่มนุษยชาติเนี่ยผ่านสงครามหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติมา หลังจากการฟื้นตัวเนี่ยมันก็จะต้องก้าวหน้าขึ้นเสมอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างญี่ปุ่นนะครับที่มักจะเจอภัยธรรมชาติค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งพอสมควร แต่เราก็จะเห็นได้ว่าตึกรามบ้านช่องที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั้น มันก็มักจะดูดีขึ้น หรือว่าดูล้ำสมัยขึ้นกว่าแต่ก่อน ทีนี้พอเราตัดภาพกลับมาที่ Wuthering Waves เนี่ยเราจะสัมผัสได้ว่าตึกรามบ้านช่องต่างๆที่เราเห็นในเกมในขณะนี้ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นโลกแห่งอนาคตสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคลิปวิดีโอตัวหนึ่งของ Wuthering Waves นะครับที่มีการปล่อยออกมาก่อนเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ คือเอาจริงๆนะครับบรรยากาศที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงคอนเซปต์กับเนื้อเรื่องย่อที่ตัวเกมเนี่ยปูเอาไว้พอสมควรเลยทีเดียว แต่หากใครนะครับที่มีโอกาสได้เข้าไปเล่น Wuthering Waves จริงๆเนี่ยสถานที่ที่จะทำให้เราเนี่ยสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่มีความใกล้เคียงกับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย อาจจะพอมีบ้างครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควร เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกมตอนนี้เนี่ยก็มักจะเป็นธรรมชาติ ป่า น้ำตก ถ้ำอะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเมือง ตึกรามบ้านช่อง หรือว่าสถานที่ที่จะบ่งบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโลกอนาคต คือถ้าเกมเนี่ยทำให้เราสัมผัสบรรยากาศได้เท่ากับสักครึ่งหนึ่งของคลิปนี้นะครับ ก็คงจะดีมากๆ แต่ก็มีอีกหนึ่งอย่างครับที่มันดูจะขัดหูขัดตาไปสักนิดหนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือพอตัวละครที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันต้องมายืนอยู่ในสถานที่ที่มันดูอนาคตเพิ่มมากยิ่งขึ้น กลับกลายเป็นว่าดีไซน์ของตัวละครเนี่ยดูล้าสมัยขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ อย่างกับว่าตัวละครในอดีตหลุดมาในโลกอนาคตยังไงอย่างนั้นเลย แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะขัดใจยังไง สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อยู่ดีนะครับ นอกเหนือจากเกมเนี่ยจะอัปเดต patch ขึ้นมาเรื่อยๆ และอาจจะมีเมืองหรือว่าสถานที่ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังเล่นเกมที่พูดถึง setting ของโลกในอนาคต อย่างน้อยๆให้ได้สักครึ่งหนึ่งของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ยังดีนะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่สองนะครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่องใน Wuthering Waves นั่นเอง ผมจะไม่พูดนะครับว่าการเล่าเรื่องในเกมนี้เนี่ยดีหรือไม่ดี เพราะว่าดีของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ควรที่จะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับเกมอื่นๆด้วย ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเกมนี้ทำได้ค่อนข้างดี แถมถ้าเราเสพเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกับการดู cutscene เนี่ยผมบอกเลยครับว่า Wuthering Waves เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแต่สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดกัน นั่นก็คือเส้นเรื่องหลักของ Wuthering Waves นั้นมันดูไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ อีกทั้งเนื้อเรื่องเสริมในแต่ละ patch เนี่ยเท่าที่ผ่านมา pattern ในการเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะจำเจพอสมควร คือถ้าใครที่เป็นคอหนังหรือว่าคอซีรีส์นะครับ ถ้ามีหลายภาคหลายตอนหน่อย เราก็จะเห็นได้ว่าแทบทุกเรื่องนั้นก็จะมีเส้นเรื่องหลักแล้วก็เส้นเรื่องรอง โดยเส้นเรื่องรองนั้นก็จะเกิดขึ้นในแต่ละภาคในแต่ละตอนที่แตกต่างกันออกไป แต่หลังจากที่จบภาคหรือว่าจบตอนนั้น เส้นเรื่องรองเนี่ยก็จะจบลงไปด้วย และในหลายๆ ครั้งนะครับ เส้นเรื่องรองเหล่านั้นก็มักจะนำไปสู่การไขปริศนา หรือว่าแก้ปมบางอย่างที่จะส่งผลกับเส้นเรื่องหลักนั่นเอง Wuthering Waves เนี่ยก็ทำคล้ายๆกันครับ มีเส้นเรื่องหลักแล้วก็เส้นเรื่องรอง โดยเส้นเรื่องรองเนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาใน patch ใหม่ๆ ที่ก็มักจะมีตัวละครประจำ patch นั้นๆนะครับเป็นตัวเด่นประจำเส้นเรื่องรองนั้น แต่ปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนกับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ นั่นก็คือเส้นเรื่องหลักเนี่ยดูไม่ค่อยแข็งแรงจนทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกอยากจะติดตามสักเท่าไหร่ ส่วนเส้นเรื่องรองนั้นในแต่ละ patch เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ติดอยู่นิดเดียวตรงที่การเล่าเรื่องนั้นมันค่อนข้างจำเจ ผมว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันนะครับในแต่ละ patch เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยจะต้องไปเมาส์มอยกับแก๊งสามสาว ไปจือชิกเสียแล้วก็หยางหยางก่อน หลังจากนั้นนะครับก็อาจจะมีความบังเอิญหรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่จะต้องทำให้ตัวละครหลักเนี่ยต้องไปเจอกับตัวละครใหม่ใน patch นั้น แล้วก็เกิดการผจญภัยไปทำ mission หรือว่าร่วมแก้ปริศนาไปด้วยกัน แต่ในช่วงนั้นตัวละครอื่นๆเนี่ยจะถูกตัดทิ้งออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ตัวละครหลัก แล้วก็ตัวละครใหม่เท่านั้น ไปจนจบเนื้อเรื่องประจำ patch ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยฉาก service ตัวละครหลักของเรากับตัวละครใหม่ ยืนพูดคุยกันทำตาเยิ้มๆใส่กันหน่อย พอให้ผู้เล่นเนี่ยได้ cap ไปลงใน community มันเป็นแบบนี้จริงๆครับ ใครที่เล่น Wuthering Waves มาเนี่ยก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงมาแล้วหลายต่อหลายครั้งที่เกมเนี่ยมีการอัปเดต patch คือส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเกมแนวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ถ้าตัวเกมไม่สามารถดึงดูดให้ผู้เล่นเนี่ยอินไปกับตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องในเกมได้ ผมว่าเข้าขั้นวิกฤตอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะเส้นเรื่องหลักของ Wuthering Waves เนี่ยผมว่าต้องทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกอยากติดตามต่อให้มากกว่านี้นะครับ ส่วนเส้นเรื่องรองเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วครับ สนุกในแทบทุก patch เลย เพียงแต่ว่าอาจจะมีความจำเจในแง่ของ pattern ในการเล่าเรื่องสักนิดหนึ่ง ถ้าใน patch ต่อๆไปนะครับมีการเล่าเรื่องแบบใหม่บ้าง ไม่ได้เริ่มแบบเดิม แล้วก็ไม่ได้จบแบบเดิมๆ แบบว่าแค่มีตัวละครหลัก แล้วก็ตัวละครใหม่ของ patch นั้นๆ มายืนคุยกันยิ้มหวานให้กัน ในตอนที่ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผมว่าอย่างน้อยนะครับมันก็จะลดความเบื่อหน่ายลงไปได้บ้าง หรือมากขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะสร้างอรรถรสใหม่ๆ หรือว่าความประทับใจใหม่ๆนะครับให้กับกลุ่มผู้เล่นที่เน้นเสพเนื้อเรื่องโดยเฉพาะเนี่ยก็เป็นได้นะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ สาม ครับ นั่นก็คือเรื่องที่ Wuthering Waves นั้นเลือกที่จะให้ Rover เนี่ยไปโผล่ที่เมืองจินจู ซึ่งหากใครนะครับที่ไม่เคยเล่น Wuthering Waves มาก่อนเนี่ยเมืองนี้จะมีธีมคล้ายๆกันกับเมืองจีนนั่นเองครับ คือตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างประหลาดใจนะครับ เพราะด้วยความที่ก็เล่นเกมที่จะต้องมีหลากหลายอารยธรรมมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วตัวละครหลักของเราเนี่ยก็มักจะต้องไปโผล่ในเมืองที่ไม่ได้อิงอารยธรรม หรือว่าวัฒนธรรมของที่ใดที่หนึ่งเป็นพิเศษก่อนอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คงจะเป็นเมืองที่เป็นเหมือนศูนย์กลางนะครับที่รวบรวมเอาผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมนะครับมารวมกัน แล้วตัวละครหลักของเราเนี่ยก็อาจจะมี quest หรือว่าเนื้อเรื่องที่จะต้องไปทำร่วมกันกับตัวละครเหล่านั้นอยู่บ่อยครั้ง จนในท้ายที่สุดนะครับก็จะนำพาให้ตัวละครของเราเนี่ยไปสู่ถิ่นที่อยู่หรือว่าจุดกำเนิดของตัวละครเหล่านั้นได้ แต่พอ Wuthering Waves เลือกสตาร์ทที่ธีมเมืองจีนเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้ผู้เล่นบางกลุ่มที่มีความเบื่อหน่ายในธีมเมืองจีนอยู่แล้วเนี่ยเลือกที่จะถอยห่างจากตัวเกมไป ถ้าเราดูจากชาร์ตรายได้ล่าสุดประจำเดือนกันยายนนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ เอ เอฟ เค Journey นั้นมีรายได้ที่สูงเอามากๆนะครับ ถ้าเราไม่นับเรื่องยอดการโปรโมทแล้วก็การที่เกมเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยผู้เล่นก็มักจะเติมเงินเยอะกันเป็นพิเศษนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เกมมือถือที่เปิดตัวออกมาส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาในธีมที่ค่อนข้างคล้ายกันครับไม่ญี่ปุ่นก็จีน ไม่จีนก็เกาหลีนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเอือมกัน เพราะฉะนั้นในยุคที่เกมสไตล์อารยธรรมตะวันออกเนี่ยมันล้นตลาดแล้ว อยู่ๆจะมีเกมอารยธรรมตะวันตกที่มีลายเส้นเป็นการ์ตูนฝรั่งสไตล์ดิสนีย์หรือว่า DreamWorks ออกมาสักเกม ก็ไม่แปลกเลยครับที่คนเนี่ยจะหันไปสนใจกัน ผมว่านี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ เอ เอฟ เค Journey เนี่ยดูเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยในช่วงนี้ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเราก็คงจะได้แต่ลุ้นนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเนื้อเรื่องของ Wuthering Waves เนี่ยดำเนินต่อไปจนหลุดพ้นธีมเมืองจีนไปแล้ว ธีมเมืองต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร ถ้ายังคงวนเวียนอยู่ในอารยธรรมตะวันออกเนี่ยผมบอกเลยครับว่าสุดท้ายแล้ว Wuthering Waves เนี่ยก็น่าจะยังคงย่ำอยู่กับที่ แต่ถ้าเปลี่ยนไปเป็นอารยธรรมตะวันตกบ้าง อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะได้กลุ่มผู้เล่นใหม่เพิ่มเติม รวมไปถึงกลุ่มผู้เล่นที่อาจจะเบื่อในอารยธรรมตะวันออกก็เป็นได้นะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ สี่ ครับ นั่นก็คือ Wuthering Waves นั้นดูจะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้เล่น hardcore เนี่ยมากจนเกินไป บางคนอาจจะงงนะครับว่าการที่เกมเนี่ยโฟกัสไปที่กลุ่มผู้เล่น hardcore นั้นมันเป็นข้อเสียยังไง ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับอีกเกมที่มีความ casual มากกว่า เข้าถึงกลุ่มผู้เล่นได้หลากหลายมากกว่าเนี่ยแน่นอนแหละครับว่ามันก็จะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าอย่างแน่นอน เพราะว่าการที่เป็นเกม casual นั้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือหรือไม่มีฝีมือก็ล้วนแล้วแต่เล่นได้หมดถูกต้องไหมครับ แต่พอต้องมาเป็นเกมที่ hardcore ขึ้นมาหน่อย ผู้เล่นที่มีฝีมือเนี่ยสามารถเล่นได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าผู้เล่นที่ไม่มีฝีมือเนี่ยก็จะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อย อีกทั้งด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันที่ผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะหมดเวลาไปกับการทำงานหาเงินมาเติมเกมนะครับ และก็ยังจะต้องมาเสียเวลาฝึกเล่นเกมให้มีความชำนาญเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใน Wuthering Waves เนี่ยจะมีระบบหลาย ๆ อย่างครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะเติมเงินเปิด Gacha หาตัวละครเก่งมาใช้งานเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ว่าจะต้องมาฝึกใช้ตัวละครให้เก่ง ไม่ว่าจะเป็นการ dodge การ parry การ combo skill ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการฝึกฝนสู้กับบอสบ่อยๆ เพื่อเรียนรู้ลักษณะการโจมตีของมัน เพื่อที่จะได้ dodge หรือว่าเคาน์เตอร์ได้อย่างถูกจังหวะ อะไรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผู้เล่นทุกคนอยากจะทำกันนะครับ บางทีแค่ทำงานหาเงินมาเติมเกมเนี่ยก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาเหนื่อยทำอะไรแบบนี้อีก ผู้เล่นกลุ่มนี้ก็อาจจะเลือกที่จะถอยห่างจาก Wuthering Waves ไปนั่นเอง แต่เข้าใจได้ครับ เพราะถ้าจะเน้น casual มากจนเกินไปเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเกมที่เปิดมาก่อนหน้า และการที่เกมเนี่ยมีความ hardcore เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะได้กลุ่มผู้เล่นที่ชื่นชอบความท้าทายเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองก็หวังว่าในอนาคตนะครับ Wuthering Waves เนี่ยจะปรับให้เกมเนี่ยมีความ casual เหมาะกับผู้เล่นหลายกลุ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือไม่นะครับ ถ้าจะคงความ hardcore นี้เอาไว้ ก็อาจจะต้องมีตัวละครที่ทำให้ผู้เล่นสาย casual เนี่ยสามารถเล่นหรือว่าเอาไปใช้สู้กับบอสพวกนั้นเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ ห้า ครับ เรื่องนี้เนี่ยใน community ไทยรวมไปถึงต่างประเทศเนี่ยบ่นกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์หรือว่ากิจกรรมที่มีให้ทำในระหว่างรออัปเดต patch ต่อไปเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยครับ คือในขณะที่เกมอื่นๆเนี่ยเขาพยายามจะดึงให้ผู้เล่นอยู่ในเกมเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่า Wuthering Waves เนี่ยจะดึงผู้เล่นให้อยู่ในเกมนานหน่อยแค่ในช่วงอัปเดต patch ใหม่ๆเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ทำกิจกรรมทุกอย่างจบลงไปแล้วในระหว่างที่รอ patch ใหม่เนี่ยหลายๆคนนะครับคงใช้เวลาอยู่กับ Wuthering Waves วันละไม่เกินครึ่งชั่วโมงเหมือนผมอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เรามีเวลาไปเล่นเกมอื่นๆ และผลกระทบที่ตามมาก็คือกลุ่มผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะติดเกมอื่นจนไม่กลับมาเล่น Wuthering Waves อีกก็เป็นได้ และนี่นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้กลุ่มผู้เล่น Wuthering Waves นั้นลดน้อยลงครับ เรื่องที่หกครับอาจจะเป็นผลดีสำหรับผู้เล่นแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมกลัวว่ามันจะเป็นผลเสียสำหรับตัวเกมนะครับนั่นก็คือการที่ผู้พัฒนานั้นออกแบบตัวละครมาดีจนเราแทบจะไม่ต้องกด Limit Break หรือว่า Resonance Chain เลยก็สามารถที่จะเอาไปใช้เคลียร์แทบทุกคอนเทนต์ในเกมได้แล้วนะครับมันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้กดดันให้ผู้เล่นต้องเปิด Gacha เพิ่มเพื่ออัปเกรดตัวละครให้เก่งจนสามารถที่จะไปเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้ใน YouTube หลายๆช่องนะครับ ถ้าใครได้ตามดูเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการเน้นใช้ skill play ในการผ่านคอนเทนต์ต่างๆ แทนที่จะต้องหาตัวละครที่มีราคาแพง หรือว่าอัปเกรดไปในระดับสูงนะครับ ถึงจะสามารถผ่านคอนเทนต์เหล่านั้นไปได้ ที่ผมเป็นกังวลว่าในระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยคงจะเปิด Gacha น้อยลงเรื่อยๆครับ ในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังพอเปิดอยู่บ้าง เพราะว่าหลายๆตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยก็ยังขาดตัวละครที่จะเอามาใช้คอมโบร่วมกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็อัปเดตเพิ่มเข้ามาให้เรื่อยๆ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับผู้เล่นรู้สึกว่าตัวละครที่จะเอามาใช้คอมโบร่วมกันเนี่ยมีจนครบแล้ว แถมยังใช้งานได้คล่องมือกว่า ในขณะที่ตัวละครใหม่เนี่ยถ้าได้มาเราก็จะต้องมาฝึกคอมโบ skill ใหม่ด้วย หลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับ สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดตัวละครใหม่ก็เป็นได้ นี่ยังไม่รวมถึงส่วนของอาวุธนะครับที่ในเกมนี้เนี่ยจะการันตีหน้าตู้แน่นอนไม่มีหลุด rate เกมเนี่ยใจดีกับเรามากนะครับก็หวังว่าความใจดีนี้จะไม่ทำร้ายตัวเกมเองในอนาคตนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ เจ็ด นั่นก็คือหนึ่งในกลุ่มคนที่ช่วยขับเคลื่อนตัวเกม ก็คงจะหนีไม่พ้นเหล่าครีเอเตอร์นะครับ ผมค่อนข้างกระอักกระอ่วนใจนะครับ แล้วก็คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม เพราะว่ากลัวบางคนเนี่ยจะมองว่าสุดท้ายผมก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้หาประโยชน์ใส่ตัวเอง แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้ครีเอเตอร์เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ช่วยขับเคลื่อนตัวเกมเนี่ยไปได้เยอะในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวในตอนที่ Wuthering Waves เปิดตัวเนี่ยมียูทูบเบอร์หลายช่องนะครับเปิดขึ้นมาใหม่เพื่อทำคอนเทนต์ Wuthering Waves โดยเฉพาะ หรือหลายๆช่องรวมถึงช่องผมเองนะครับที่อาจจะไม่เคยทำเกมแนว Open World มาก่อน ก็เลือกที่จะทำเกม Wuthering Waves เนี่ยเป็นเกมแรกเลย ซึ่งเราเนี่ยอาจจะเรียกครีเอเตอร์เหล่านี้ว่าเป็น Original Creator ของ Wuthering Waves เนี่ยก็ไม่ผิด เพราะว่าครีเอเตอร์เหล่านี้เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์เกมนี้ขึ้นมาจริงๆ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ากระแสเกมนั้นค่อนข้างดียอดดูเนี่ยก็เยอะมากๆครับ แต่ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยยอดตกลงอย่างเห็นได้ชัด ดูได้จากกราฟนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอามาจากช่องผมเอง ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เอาจริงๆ ผมก็รู้ตัวเองนะครับว่าเราก็อาจจะทำคอนเทนต์ได้ไม่ดีมากนัก ก็เลยอาจจะทำให้คนดูเนี่ยหายไป แต่ว่าหลังจากที่ไปดูช่องอื่นๆนะครับ บวกกับการดูสถิติของสตรีมมิ่งในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ ก็เห็นได้ว่ายอดการสตรีมมิ่งรวมไปถึงยอดคนดูของเกม Wuthering Waves นั้นมันลดลงไปเยอะอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ ซึ่งพอยอดดูลดรายได้ก็ลดตามไปด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาของ YouTube นะครับ หรือแม้กระทั่งสปอนเซอร์เองเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าลงทุนแล้วมันไม่คุ้มค่า สุดท้ายเขาก็ถอนสปอนเซอร์จากครีเอเตอร์ในท้ายที่สุด และนั่นนะครับ มันก็อาจจะส่งผลให้สตรีมเมอร์ที่ทำ Wuthering Waves เนี่ยอาจจะค่อยๆทยอยเลิกกันไป จนท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะเหลือครีเอเตอร์เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ยังพอจะทำเกม Wuthering Waves นี้อยู่ Wuthering Waves เนี่ยไม่ได้มีแคมเปญร่วมกันกับครีเอเตอร์บ่อยครั้งเหมือนกันกับเกมอีกค่ายหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะใน TikTok เนี่ยหากใครเล่นจะเห็นได้บ่อยๆเลยว่าเกมนั้นมักจะมีแคมเปญให้ครีเอเตอร์เนี่ยทำคลิปวิดีโอของเกมนั้นออกมาอยู่บ่อยครั้งนะครับ จึงทำให้คนดูเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอจากเกมนั้นได้บ่อยๆ ก็เลยดูเหมือนว่ากระแสเกมเนี่ยไม่ได้ drop ลงไปเลย Wuthering Waves เนี่ยก็ควรที่ต้องทำแบบนั้นบ้าง ส่วนเรื่องสุดท้ายอันนี้เป็นส่วนตัวผมเองนะครับ คือช่องของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเคารพกฎกติกาของ community นั่นก็คือการไม่เปิดเผย leak แต่ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจได้ครับ เพราะคนดูเนี่ยก็อยากจะเสพเนื้อหาหรือว่าข่าวสารที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แถมกลุ่มผู้เล่นไทยเนี่ยทางแอดมินก็อนุญาตให้คนสามารถปล่อย leak ได้ตามใจชอบอีก ถึงแม้ว่าจะมีกฎให้แปะรูป spoil เอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ตามที แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนหรือว่า support คนที่ทำตามกฎของ community ด้วย ปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็ยังทำคลิปวิดีโอของ Wuthering Waves อยู่นะครับ โดยเฉพาะพวกข้อมูลของตัวละครเนี่ย แต่ว่าก็จะปล่อยออกมาหลังจากที่ Official เนี่ยทำการปล่อยข้อมูล หรือว่าอัปเดตตัวละครเหล่านั้นเข้ามาในเกมแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีคนดูนะครับ เพราะว่าทุกคนรู้ข้อมูลข่าวสารตรงนี้ จากช่องที่ปล่อย leak ออกมากันหมดแล้ว ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่เล็งเห็นว่าครีเอเตอร์นั้นก็เป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนเกม Wuthering Waves นี้ให้ยังคงมีกระแสที่ดีได้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็อย่าลืมที่จะไปสนับสนุนครีเอเตอร์เหล่านั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะช่องผม แต่ว่ารวมไปถึงช่องอื่นๆ ที่ตั้งใจทำคอนเทนต์ของเกม Wuthering Waves นี้ขึ้นมาครับ เอาจริงๆยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ แต่แค่นี้เนี่ยคลิปวิดีโอก็ค่อนข้างยาวแล้ว ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่ผมหยิบยกขึ้นมาพูด หรือว่าอาจจะมีประเด็นอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ย ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย รบกวนขอให้สุภาพกันหน่อยนะครับ ไม่ทะเลาะกัน และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ